เดี๋ยวพวกเราฟังคุณลุงเล่านะ เล่าสถานการณ์ที่นี่ชีวิตของคุณลุงที่มาอยู่ที่นี่นะครับ ตั้งแต่คุณลุงเล็กๆอยู่
น้องก็
ว่าเป็นยังไงบ้างที่นี่คืออะไรยังไงนะครับ
อยากจะได้ เรียนรู้ว่าคนไทยที่อยู่ที่นี่ตั้งแต่เดิมมาถึง มีการใช้ชีวิตแบบไหนบ้างการปรับตัวหรือว่าการกับการสมาคมกับคนที่ต่างวัฒนธรรมอะไรแบบนั้น สวัสดีกันนะเมื่อกี้สวัสดียัง สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
อายุวัณโณสุขังพลัง
ครับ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 ผมก็พอดีผมก็ได้มา พบคุณลุงแล้วคนนู้นนะหรือว่ามาสัมภาษณ์ที่นึงแล้วนะถึงเคยบอกว่า เคยบอกแต่แรกว่าจะพานักศึกษามาเยี่ยมต่อไปนะก็คือวันนี้มาแล้ว <laughs> นะครับ
ขอบคุณมากๆให้เกียรติ
ถึงก็ผันเผือก็ผมอยากจะให้ลุงช่วยเล่าประวัตินะว่าการใช้ชีวิตของคนไทยที่นี่คนในรัฐปีนังนี่ใช้ชีวิตแบบไหนมั่งการคบค้าสมาคมกับคนที่ต่างวัฒนธรรมคนอินเดียคนจีน คบกันดีไหมหรือว่ามีเรื่องทะเลาะเบาะแว้งกันหรือว่าคนพม่าใครๆกันนี่ยังปัญหาเลยมั้งประมาณนั้นนะ ครับอาจจะเราแต่ตอนเห็นลุง อะไรลุงเคยเล่าว่าพอมาจากที่นครใช่ไหม
ครับผม ครับ
ตั้งแต่เล็กๆอะไรนะ
คุณพ่อของลุงก็ เป็นชาว หมู่บ้านป่าคาด สิงหนคร พอได้มาตอนนั้นตอนสมัยอังกฤษ ได้มาสมัยอังกฤษ
ครับ
แต่พอเคยเล่าให้ลุงแล้วนะ
ครับ
ลุงพอบอกว่า แกเดินทางมากับช้าง มา ตอนนี้มาถึง แกไม่ได้บอกว่ากี่วันจะเดินทางกี่วันไม่ได้เล่าละเอียดเลย เพียงว่าบอกว่าได้เดินทางมากับช้างแล้วมาได้มาหยุดที่ไซบุรี แต่หยุดที่ไซบุรีนี้ไม่ทราบว่านานกี่ปี คุณพ่อไม่ได้บอก
ครับ
ไม่ได้เล่าละเอียด หลังจากนั้นก็ข้ามมาในเกาะมากในเกาะมากไม่ว่าเกาะปีนัง สมัยนั้นก็เรียกว่าเกาะมาก สมัยอังกฤษปกครองอยู่เรียกว่าเกาะมาก ทีนี้พอก็มาอยู่ตอนนี้แต่ว่ามาถึงนี้วัดนี้มีอยู่แล้วครับ วัดนี้เมื่อก่อนชื่อว่าวัดโปโลติกุส
คนเราติดคุก
วัดเกาะนุ โปโลติกุสคือวัดเกาะนุ ครับ
ขอโน้ว่าลุงเดี๋ยวมันอยู่ขอโน้ว่า มัน
เอาแต่ก่อนนู้เฉย
พอรู้มันแต่
กับ
เออ
ประวัติ
ผมเปลือกติกุสหมายความมานูเกาะนู
อ๋อ
มาตอนนี้นี่ได้ชื่อของนี้ในหลวงจะมาคุณสงคราม ในหลวงให้พัฒนา เพราะว่าหลวงพ่อเจ้าคุณแดงแกได้พัฒนาวัดนี้เจริญขึ้น เดี๋ยวในหลวงเสด็จมา เปิดพระเนตรพระนอน เดี๋ยวให้น้ำใช่ไหมคุณ ให้น้ำวัดไชยมังคลาราม ในหลวงพัฒนา นับจากนั้นการรับวัดได้รับต่อมาเลยถึงทุกวัน แต่ว่าวัดพระพุทธก็จะหายไปแล้วแหละ แต่ผมบอกว่านั้นตอนนั้น ยังไม่ค่อยจะเริ่มกันเลย คือมีกุฏิหลังสองหลังไม่ครัวอะไรปานนั้นไม่จะเริ่มแบบนี้ ที่จะเริ่มแบบนี้ก็ คุณพ่อเจ้าคุณแดงแกบอก ให้ชาวพุทธ ก็ช่วย กำลังทรัพย์กำลังแรงแต่พวกเราคนไทยก็ร่วมกันช่วย ได้ช่วยกันพัฒนา แต่ลุงเองนี่ ลุงเอากำลังก็ไปช่วยวัด ลุงก็ไปหาเลยพวก <laughs> มาว่าระซบมันแต่คนไทยบาก็เหมือนก่อนนะ
ครับ
ไปหาพวกดีเจมามั่ง <laughs> พวกโนรามามั่งนั่งตาลุงมามั่งมาแสดงเลยกับเบียร์นั่นให้มาช่วยกัน เราได้ค่ายดอกไม้ได้บางเก็บตามประวัติของวัดนะครับ คือควีนวิกตอเรีย เจ้าหญิงอังกฤษจะไม่นั้น ได้ให้ดินชิ้นนี้ คือ ให้ดินชิ้นนี้นี่ส่วนหนึ่ง ให้ทำที่กิจกรรมของสงฆ์ อีกส่วนหนึ่ง ให้เป็นที่สุสาน และอีกส่วนหนึ่งให้อุบาสิกบาสกบริษัทอาศัยอยู่ ตามที่ในโฉนดนะครับนะ แต่ว่าเขาให้ปนี้แล้วทางรัฐบาลอังกฤษว่าให้มีมัคคทายก ฝ่ายละ2 คน ไทย2พม่า2คือช่วยดูแลรักษาทรัพย์สมบัติของวัดนะตามที่ผมกล่าวนั้น ทีนี้ทางวัดนี้ ถ้ามีจะพัฒนาหรือจะทำอะไร ก็ต้องรายงานให้ ทางพม่าเขา
อืม
เมื่อพม่าเขาเห็น นี่เขาอนุมัติเราก็ทำได้ ถ้าเขาไม่อนุมัติเราก็ทำอะไรไม่ได้
เดี๋ยวแต่ก่อนมันเป็นแปลงเดียวกันไหมแต่ว่าวัดพม่าวัดเราเป็นแปลงเดียว
แต่ว่าชิ้นนี้ชิ้นของวัดพม่าก็มีแล้วอาจารย์ก็มีแล้ว
อ๋อ
เอาพม่ามีก่อน
นี่ของเราก็มี
ซึ่งถนนนี่ตัดทีหลังหรือว่าตัดก่อนวัด
ก็มีก่อน
มีก่อนถนน
ก็มีก่อน
ซึ่งวัดไทยกับพม่าเนี่ยนี่เกิดก่อนครับ
วัดพม่าก่อน
เกิดก่อนใช่ไหม
ครับผม
อ๋อ
วัดนี้วัด
ที่ว่าพม่าไม่เกี่ยวข้องที่พม่าเนี่ยออกไปจากที่เป็นทัสตีและกรรมการนี่เป็นเพราะว่าเราให้ที่ดินพม่าส่วนหนึ่งไหมหรือว่า หมายถึงว่าตอนนี้พม่าเป็นคนขอไหมหรือว่าเราให้เองที่ดินที่ว่าแบ่งให้พม่าไปซีกหนึ่ง
หลังว่า
ครับ
มาอันนี้มา
ท่านเรือ
อาจารย์ในนี้นะผมขอเพิ่มให้ปีวันแทนปีวันนี้
ครับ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  ครับครับ
ก่อนนะก่อนผมข่าวมาเลยซึ่ง
ครับ
พระคตายกฝ่ายไทยและฝ่ายพม่าก็ได้ตกลงกัน
ครับ
ซึ่งเพราะฉะนั้นก็แบ่งกันไปเลย ฝ่ายมันมีสองอัน22102แปลว่าของวัด2103ก็ให้พม่าไปก็แบ่งเดี๋ยวถึงศาลตัดสินให้แบ่งอาจารย์ไม่ใช่เราแบ่งเอง ยืนเรื่องนี้ข่าวสารพอดินวัดนี้มันใต้อำนาจของศาลเดี๋ยวถึงใต้อำนาจของฐานอธิบดีอัยการ พอทั้งทุกเรื่องวัดในมาเลเซียเนี่ยต้องขึ้นกับอธิบดีอัยการเพราะฉะนั้นการแต่งตั้งแบบว่า พระคทายกคนเขาก็ดีต้องได้อนุมัติจากอธิบดีอัยการซึ่งการแต่งตั้งผมและอีกคน พระคทายกก็ดีต้องได้อนุมัติจากอธิบดีอัยการ ขอบคุณท่าน เพิ่มอีวัน
ครับครับ คือประวัติวัดได้มาเป็นนี้เลยครับ
ซึ่งก็มาเป็นอัตลักษณ์ ของการนี้ก็คือลักษณะของควายไทยคือเป็นลักษณะของวัฒนธรรมไทยด้านโลกเป็นของพม่าเป็นลักษณะที่ชัดเจน แต่ว่าของไทยคือพุทธแบบไทยกับนุ่งแบบพุทธแบบพม่า
ครับ
คือจะได้เข้าใจว่าตรงนี้คือมันชัดเจนตรงนี้
ครับ มันไกล
เพราะว่ารูปแบบ
ใกล้เคียงกันครับ
แต่ว่ารูปแบบของการสถาปัตยกรรมต่างๆบางทีมันอาจจะ ไม่เหมือนกันบางคือพระพุทธรูปอะไรแบบนี้นะคือศิลปะของพม่าแต่ว่าของเราคือศิลปะของเรา
ครับ ครับ ของเรา พัฒนาพูดถึงประเพณีวัฒนธรรมอะไรของไทยเราไม่ค่อย
ถึงว่าเขาทำตามของเราไหมเวลาวันเดือน10เดือนอะไรไม่นะแสดงว่านั่นนี่คือเป็นอัตลักษณ์ของเขา
ไม่ เออ อะไรอาจารย์อยากทราบ
มีนักศึกษาถาม
ถามต้องถามได้ครับถาม
ไหมครับ นักศึกษาถามเลยดีกว่า
เพราะว่า
แต่
ใครอยากรู้อะไรถามเลยครับเกี่ยวกับคนไทยที่นี่
ร้านเช้านี่ อยากทราบละเอียดอยากลุง
ถามทีละคนถามได้
ข้ามลุงได้แต่ลุงเข้าใจ ใจลุงมีอะไรถามได้ลูก
<laughs>
ก็โตนะ ทราบว่า การเป็นนักศึกษาปริญญาโทเพราะฉะนั้นขอโทษผมบอกผมได้ train in สิงคโปร์นะพวกเราไปสิงคโปร์เนี่ยเราเตรียมข้อความทุกอย่างแล้วเพราะฉะนั้นโอกาสที่ดีน้องๆขอโทษอย่าหาว่าผมมาถึงปีสงครามปัดเดี๋ยวเพราะฉะนั้นนะ คุณก็เสียเวลาคุณถึงปีวันก็เสียเวลาของปีวันอาจารย์เชื่อไหมเพราะฉะนั้นมีไรก็ได้ถามเขาไปเลยไม่ต้องอายเพราะ น้องๆทุกคนเนี่ย
อยากทราบ
วันหน้าจะเป็นผู้นำแล้ว When you go back you are leader นะ you will be a prime minister
ได้ครับถูกต้องถูกต้อง
So if you are quiet like this, how you want to lead Thailand?
เราเรา
Good. Ask.
เราอย่าทิ้งกัน
เราอยากเงินมานี่พอเรากลับไปเนี่ยจบปริญญาโททำปริญญาเอกจะเป็นผู้นำแล้ว แต่ถึง
อย่าเราอย่า
เรานึกอันนี้ขอโทษนะเพราะอย่างผมนั้นผมไปที่ไหน I was trained in Singapore. We are Singaporean. I'm Malaysian, but we are in Singaporean นะ Straight away they ask a question to you and sometimes the speaker cannot answer also. ผมบอกไง If you all never ask, waste your time only.
เอาถามบ้าง
ขอโทษนะขอโทษ
อ่ะถาม
Ask straight away น้อง
อันนู้นน่ะ
อยากถามว่า ตั้งแต่ วัดไทยกับพม่าได้แยกออกจากกันนะคะได้คือปักปันเรียบร้อยแล้วเนี่ย ยังมีกรณีแบบความขัดแย้งเกิดขึ้น
เออมีไว้
หรือไม่ซึ่งว่าแล้วก็กรณีที่มีงานบุญงานอะไรแบบนี้นะคะไม่ทราบว่าทางสองวัดนี้คือ
ต่างคนต่างอยู่
ร่วมมือกันทางพิธีการทางศาสนาหรือไม่ทางทั้งสองฝั่ง เพราะว่าก็คือสถานทูตเหมือนกันใช่ไหมคะ
โอเคน้อง
กรณี
ในข้อนี้นะผีข้อตอบแทนผีวันผมเป็นปกทายกของวัดนะหลังจากเราแยกกันแล้วนะทางกฎหมายดอกแต่ว่าทางสัมพันธ์ไมตรีเราอย่างดีกันรักกับมากับมารักไทยกับไปวัดเวลาเขามีงานไรเขา
ครับ
ก็อยู่นะ
ก็ส่งอาหารมาเราก็ส่งอาหารไปเวลา เรามีวันนั้น ตอนที่เราช่วยน้ำท่วมไทยเขาก็ส่งมาหลายพันเรียนน้องแล้วถึงเราไม่มีไรกันพอเราถือบันนีน้อง เราฟันกันเราถือการกฎหมาย I go on merit. Yourself and myself, we have nothing. We fight on the merit. If you are best, you win. If I'm the best, I win. That is the way we are fighting. We don't have the grudge on each other. You know, you understand me what I said? Huh? If you lost already, huh? Oh, I again you no, we don't have that. Okay, that is what my answer. Thank you.
ถามเสียเวลาอยู่
ถามได้เลยน้อง มากเลยอย่าเสียเวลาถามพี่วันครับก็โดนไหนพอนี้มันเกี่ยวเรื่องวัดถึงผมตอบแทนพี่วัน
ครับครับได้ครับดีครับดีครับ
ก็โดนหยาว่า ผมไม่
อยากมีคำถามค่ะ คือการอยู่รวมกันของคนไทยที่เนี่ยค่ะ มีการรวมตัวกันอยู่ยังไงบ้างคะเวลามีงานบุญมีการนัดกันเข้าวัดหรือว่าทำประเพณีรวมกันไหมคะ
มีวัน
มีหลักการ
เข้าใจไหม
ก็
ก็ถามว่าเราคนไทยเนี่ยอยู่กันปันเวลามีการบุญมีไรเรารวมกัน
รวมมาก็มาช่วยก็ทำบุญกันก็มากัน คนไทยเราก็มาด้วย ก็ทำ ตามแบบทางบ้านเราด้วยแหละครับก็มาทำบุญ
เขามีความศรัทธาโดยอัตโนมัติครับ